ตื่นก็ตื่นสวยๆตัวจานวันลางานบ้านบ่เฮ็ดเล่นเน็ตบัดมือแชทก็ไปหือตีสามตีสี่เป็นจังสีลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า
มีสิริหักมีเงินเที่ยวพ่อแม่เลี้ยวทางจังก็บ่พ่อรอผู้นำใช้สว่างเข้าบ้านเอิ้นใส่กี่ข้านกี่ข้านลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า น้ำของเงินแต่ละครั้งแต่ละเทือหัวพ่อแม่จะมาหลง
เบิ่งลองแล้วในข้อหั่นน่ะ เออเอาใส่แล้วก็เท เทลงมานี่เทลงเทลงเทลง โอ้เอาลง คุลุกคุลุก ก็เลยสิลอกกันนั่น กัดซะก่อนน้อยกว่านั้นอีกบ่ได้ติ เอาคอลอกคอลอกบัดนี้บ้วนบ้วนบ้วนคือบ้วนปากนี่ เพิ่นยืนให้ไผว่างั้น